สำหรับสถาบันการศึกษา นอกจากนักศึกษาแล้ว บุคลากร คณาจารย์ ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการขอบคุณในความมุ่งมั่น สจล.จึงขอมอบรางวัล 25 Year Proud to be เวลาแห่งความภาคภูมิใจ ในพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปี 2566 ครั้งแรกของหลักสูตรภาพยนตร์และดิจิตอลมีเดีย คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบสจล.ร่วมผลิตหนังสั้นกับบริษัทไทคูนสตีลกรุ๊ปนำโดยคุณสงวนสกุลวรรัตน์ประธานกรรมการบริหารที่รวมนักแสดงในภาพยนตร์ครั้งนี้ทำให้เราเห็นถึงการเอาใจใส่ในคุณภาพของ product พร้อมบริการดูแลหลังการขาย และยังดูแลพนักงานในบริษัทเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน โคเซง KMITL Industrial Forum เป็นเวลาหลายปีที่เราร่วมสร้างและพัฒนาสถาบันโคเซนแห่งสจล.ขึ้นมาทำให้เติบโตและเชื่อมโยงการศึกษาได้เป็นอย่างดี และได้มอบโอกาสที่ดีให้กับทุกคน เรามีนักเรียนที่โดดเด่น บุคลากรที่มุ่งมั่น พร้อมสถาบันที่เต็มไปด้วยวิสัยทัศน์ เชื่อมโยงเส้นทางสู่อนาคตที่สดใสของประเทศ เปิดบ้านต้อนรับคณะผู้บริหารและผู้แทนจากโตไกยูนิเวอร์ซิตี้ร่วมงานสัมมนาวิชาการ ซึ่งเป็นเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิศวกรรมของนักวิจัยทั้งสองสถาบัน จากนั้นร่วมฟังสัมมนาโดยตัวแทนนักวิจัย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจของทั้งสองสถาบัน นักศึกษากว่า 2,000 คนมารวมกันที่ KLLC เพื่อร่วมงาน Gen Ed Day 2023 จัดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยการเปิดพื้นที่เรียนรู้ เพิ่มทักษะ Soft Skill และยังเปิดเวทีต้อนรับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทักษะแต่ละด้าน ทั้ง Reskill และ Upskill ดิจิทัล ความสัมพันธ์ การเป็นผู้นำ การสื่อสาร การลงทุน ครบทุกมิติ งาน KMITL Space Hub ชุมพรดีที่สุด 1 ใน 4 ของโลก เป็นอนาคตประเทศไทยที่ได้รวม 5 องค์กร ภาครัฐ เอกชน มาผนึกกำลัง ขับเคลื่อนเทคโนโลยีอวกาศ เป็นเวลากว่า 30 ปี ที่ประเทศไทยได้สร้างดาวเทียมกว่า 8 ดวง ในนามบริษัทไทยคม จนถึงตอนนี้เราจะต้องกลับมาครองแชมป์ในด้านผู้นำเศรษฐกิจอวกาศ Space Economy ก้าวเป็นหับอวกาศในอาเซียน และหารือความร่วมมือด้านงานวิจัย และพัฒนาด้านการบินกับ ENAC เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของไทย ให้เป็นที่ยอมรับและมีประสิทธิภาพในด้านต่างๆ ทั้งการพัฒนาคน พัฒนาวิจัย เทคโนโลยี สู่คุณภาพที่ดีกว่า ดร.ฟรานซิส ผู้เชี่ยวชาญด้านแพลตฟอร์มการสร้างวิธีการคิด การตั้งเป้าหมายอย่างตรงประเด็น ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล AI ในการแก้ปัญหาในส่วนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยแผนงานของเราเน้นเป็นแบบปฏิบัติได้จริง และนำไปปฏิบัติได้ แต่ยังรักษาตัวตนในการเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมไว้อย่างชัดเจน โดยเราทุกคนมีส่วนร่วมในการทำจากประสบการณ์และข้อมูลเชิงลึกเฉพาะตัว เราจะร่วมกันสร้างพิมพ์เขียวที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเรา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสจล ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริษัทอักษร Next Education จำกัดมหาชน จัดเสวนาวิชาการ การจัดการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเปิดโอกาสให้ทุกคนมีความเท่าเทียมทางการศึกษา KMITL Sport and Health Hour เพื่อสุขภาพที่ดีของบุคลากรจากสำนักงาน คณะ และวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีกีฬาประเภทอื่น ๆ ที่จัดแข่งขันกันภายในบริเวณโดยรอบสถาบันด้วย นอกเหนือจากบุคลากรแล้วยังมีนักศึกษาบุคลากรภายนอกที่เข้ามาใช้บริการ เพื่อสุขภาพกายที่ดีและจิตใจที่เข้มแข็ง พิธีวางพานประดับพุ่มดอกไม้ประจำปี 2566 ศาสตราจารย์พงศักดิ์ วรสุนทรโอสถ น้อมรำลึกพระคุณและความกตัญญูกตเวทีแด่ท่าน ซึ่งเป็นผู้สถาปนาและอธิการบดีท่านแรกของสจล.เกษียณอย่างเกษมเพชรงามลาดกระบัง 2566 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บุคลากรในสจล.ได้ผ่านช่วงเวลาการทำงานจนมาถึงช่วงเวลาแห่งความสุข ขอขอบคุณทุกท่านที่มุ่งมั่นมานะขับเคลื่อนสจล.และส่งต่อสู่เจเนอเรชันใหม่ ผู้เกษียณอายุทุกท่านมีความสำคัญกับสจล.จึงได้จัดตั้งทำชมรมสายใยสจล.เพื่อสานสัมพันธ์ผู้เกษียณกับบุคลากรในสถาบันให้มีความผูกพันและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นยิ่งขึ้น สานต่อความตั้งใจที่ทุกท่านได้ทำไว้ เสวนาสามพระจอมเกล้ารวมพลังขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม Innovation Dinner Talk เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มสมาชิกศิษย์เก่าของสามพระจอมเกล้าร่วมสร้างนวัตกรรมสามารถช่วยขับเคลื่อนประเทศอย่างไร และมีทิศทางเกี่ยวกับนวัตกรรมอย่างไรต่อไปในอนาคต สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือเดปป้าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และบริษัทสยามอินโนซิตี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ Presidential Hackathon 2023 จากประธานาธิบดีประเทศไต้หวัน การแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันการประกวด Hackathon ภายใต้แนวคิด Green and Sustainable City โดยทีมจากประเทศไทยได้รับรางวัลชนะเลิศ จากผู้สมัครมากกว่า 70 ทีมทั่วโลก โดยโครงการที่เข้าร่วมประกวดนั้นมีชื่อว่า Refill City เป็นแพลตฟอร์มในการรณรงค์ให้ทุกคนในเมืองนำกระติกน้ำของตนเองเพื่อเติมน้ำดื่มได้รอบเมือง โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสามารถเพิ่มรายได้จากการให้บริการน้ำดื่มดังกล่าว อีกทั้งเมืองยังสามารถลดปริมาณขยะจากขวดพลาสติกได้อีกด้วย นอกจากนี้ สจล.ได้ร่วมมือกับองค์กรภายนอก บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด สถาบันดนตรียามาฮ่า บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัด หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัย และการสร้างนวัตกรรม บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ต่อยอดขับเคลื่อนตามแนวทาง Five Global Index ซึ่งจากนี้ทีมผู้บริหารจะวางแผนเป้าหมาย และแนวปฏิบัติตามดัชนี Readiness Level 9 ระดับ เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมระดับโลกต่อไป